ในความสัมพันธ์นี้หากคุณนิ่งเฉยบ้าง คุณทำเป็นไม่สนใจเขาบ้าง เขาจะรู้สึกอย่างไร ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกดหัวใจกดติดตามเพื่อเป็นค่าครูให้เมี่ยงด้วยนะ แล้วก็คอมเมนต์เพื่อน้อมรับพลังงานดีๆกลับไปค่ะ อะไรที่ไม่ดีทิ้งเอาวางไว้ตรงนี้ได้เลยนะ ถ้าคุณทำเป็นนิ่งเฉย ถ้าคุณไม่ได้สนใจเขาเหมือนเคยเนี่ย เขาคนนี้ค่ะ เขาจะรู้สึกว่าคุณเปลี่ยนไป เขาคนนี้เขาจะรู้สึกว่าคุณมีเปิดใจให้คนใหม่ๆหรือเปล่านะ คุณแปลกไปอ่ะ ทำไมคุณไม่เหมือนเดิม คือกลับมาเรียกร้องหรือว่ากลับมาแบบโหยหาค่ะ การที่ก่อนหน้านี้คุณเคยดูแลเขา เคย support เขา หรือว่าเคยเอาอกเอาใจเขาเนี่ย พอคุณนิ่ง คุณเปลี่ยนไป คุณไม่ทำเหมือนเดิมอ่ะ เขากลับต้องการในสิ่งสิ่งนั้น แล้วก็เขากลับรู้สึกว่าโหยหาสิ่งสิ่งนั้นเหมือนเดิมอ่ะ โหยหาการกระทำเหล่านั้นของคุณเหมือนเดิม แล้วเขาจะทำอย่างไรอีกไหม มันแปลกนะ คือเหมือนเขาอ่ะจะพยายามเข้าหาคุณมากขึ้น แล้วก็เหมือนอยากคุย อยากแบบ พอเหมือนก็รู้สึกว่าจะเสียไปอ่ะ กำลังจะเสียบางสิ่งบางอย่างไป แล้วก็เหมือนกับจะดึงจะรั้งไว้ แล้วก็ในความสัมพันธ์มันมีเกณฑ์มีแนวโน้มที่จะเขาจะ take action มากขึ้น แล้วก็จะมีการพูดคุยตกลงกัน แล้วก็เหมือนโอกาส หรือว่าการเข้าใจกันอ่ะ มันจะเพิ่มมากขึ้น มันมีโอกาสที่จะได้ปรับความเข้าใจกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ